ต๋อง roam เท่ากับแพ้นะ ลิกเตอร์หาย ระวังคุมสายเช็คดิเข้าไปเช็คดิกลัวเฮียอะไรอ่ะเช็คเลยเช็คไอ้เฮียโอ้ยแม่เอ้ยพุ่มซ้ายเนี่ยมึงเดินอ้อมเพื่อแม่กูตาย แม่ไปสัตว์ แม่ลมเฮียนะเดินอ้อมหามึงไง แบบโคตร โคตรมันลมมั้งเฮียเลือดเต็มชิบหายไอ้มึงเลิกให้เฮียต่องเล่น roam ดิสัตว์เล่น roam กูจะแพ้ทุกทีเลยไอ้เฮีย มึงอย่าเสือกเล่น roam นะเว้ยไม่ว่าจะเหลือไม่เหลือนะรำคาญ ไอ้ต่องโดนดึงต่องโดนดึงต่องโดนดึงต่องโดนรูดแน่ เฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะต่องโดนแล้วล็อกใครก็ได้ต่อง โอ้โหกดหนึ่งไม่ติดไอ้สัตว์เฮ้ยสวยสวยสวยย้อนโดนจับ ยกไปดิเฮ้ยเรายกไม่ติดวะไอ้เหี้ยเอ้ย นี่แหละครับตัวที่ผมแบบว่าชอบอยากให้ทุกคนเล่นนะครับแต่ทุกคนไม่เล่นไม่เป็นไรนะทุกคนก็อยากจะเล่นแหละตามภาษาแบบ อยากจะ นะครับ ผมก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกคิกซี่อ่ะขอเล่นหน่อยเล่นประชดชีวิต ไอ้มันเห็นกูเป็นคิกซี่มันจะดึงว่ะมาบังหน่อยครับมาบังหน่อยต่อง เป็นแก๊กต้องมาบังเองไม่ต้องให้บอก ให้เขามาถึงกูได้ ต้องมาเองนะเราเป็นโลมเรามาเองนะครับมาเองมาช่วยผมเองบางทีผมไม่ได้อะไรดูแดงให้ผมด้วยนะครับเป็นแก๊กยังไงมันก็มาอย่างนี้เราต้องรู้จักดูด้วย มันเห็นเราเป็นคิกซี่ป่ามันจะคิดว่าเราโยนยิ่งเราเล่นตัวแปลกๆเงี้ยอันนี้เป็นนาตยาอดีตเม็ดทองนะครับของซีซั่นที่แล้วนะ ของระวังสิงโตมึงโดน ดึงวะไม่ใช่เดินไปดิเดินไปเช็ค เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้เล่นได้เล่นได้เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า เดินช้าชิบหายฝัด เดี๋ยวผม เดินโคตรช้าเลยวะตัวอะไรฟาร์มวะ ไดเลก้านะเมื่อกี้ เหี้ยเอ้ย เล่นได้เล่นได้ผมมีอันติผมมีอันติ ระวังโดนดึงระวังโดนดึง ของได้ป่ะของได้ป่ะ ของมึงก็เอาสิงโตออกหน่อยเดี๋ยวสิงโตมันลาดกูไอ้เหี้ย เดินไล่ดิในพุ่มมีอะไรบ้างเออเช็คดิ เยอะนะนะเยอะนะ โอ้ยเฮียมุมไม่ดีมุมไม่ดีออกมาดิ ออกมามุมไม่ดี มุมไม่ดีไอ้เฮียมันโอ้โหมุมแบบเฮียมากเลยกูจะโดนปิดตูดด้วย
Ally has been defeated.
ลิกเตอร์อยู่ล่างนะลิกเตอร์อยู่ล่างนะ สองลึกจัดเลยไปล็อกเพื่ออะไรวะสองมันไกล ยกได้ยกได้ ผีเสื้อไปแดกไอ้สัตว์นะแค่นั้นพอไอ้เหี้ยนะ ลิกเตอร์หาย ลองคุมสายเช็คดิเข้าไปเช็คดิกลัวเหี้ยอะไรอ่ะเช็คเลยเช็คไอ้เหี้ยโอ้ยแม่เอ้ยพุ่มซ้ายเนี่ยมึงเดินอ้อมเพื่อแม่กูตาย แม่ไปสัตว์ แม่ลมเหี้ยนะเดินอ้อมหามึงไง แบบโคตร โคตรมันลมมั้งเหี้ยเลือดเต็มชิบหายอันนี้ดูไว้นะครับ roam แบบว่าเวลาลิกเตอร์มันหายไปจาก minimap อะคือตรงเนี้ยมันอันตรายครับจริงๆผมก็หิวมันด้วยแหละผมเห็นยอนอะผมก็ผิดนะแต่จริงๆอะ roam อะอ้อมหามึงอะอ้อมข้างหลังอ้อมหาอะไรไอ้เหี้ยเราจะเช็คพุ่มนั้นอยู่แล้วอ้อมทำอะไรครับแม่ผมตายฟรีด้วยความของ roam เลยเอาจริงอันนี้ความของ roam เลยนะ พูดจริงเลยนะ กลัวเหี้ยอะไรเลือดเต็มไอ้สัตว์รู้ว่าไม่มีล็อกแต่เลือดเราเต็มเลยมันลิกเตอร์คนเดียวมันฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วแต่มันฆ่ากูได้ไอ้เหี้ย อันเนี้ยไม่รู้ตรงนี้โดนไอ้เหี้ยเดินงง ตายแล้วอันเนี้ยช่างแม่งกูจะมาอยากมากันเองอ่ะ ก็ต่อมึงมองส้นตีนอะไรมั้งวะไอ้เหี้ย แบบบนโดนมึงมีปฏิกิริยาแบบเดินมาก่อนกูก็ได้หรืออะไรก็ได้นะเว้ยแม่ไอ้มึงเลิกให้เหี้ยต่องเล่น roam ดิสัตว์เล่น roam กูจะแพ้ทุกทีเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าเสือกเล่น roam นะเว้ยไม่ว่าจะเหลือไม่เหลือนะรำคาญเดี๋ยวแม่งเล่น roam แพ้ไอ้เหี้ยเมื่อวานก็ roam แพ้ให้มันเล่นตำแหน่งอื่น โอ้กูโดนว่ะ กูไม่น่าตายดอกนั้นเลยว่ะเหี้ยตายต่อเนื่องเลยสัตว์เลย กูบอกมึงว่ามึงอย่าเล่น roam นะไอ้เหี้ยกูบอกแต่วันนั้นแล้วจริงๆเขาวันเดอร์มาแล้ววันเดอร์มา roam ก็ได้นะจริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าแพ้วันนี้อีกนะแล้วมึงเล่น roam ครั้งหน้านะมึงใส่หัวไปไกลกูเลยกูบอกมึงแต่วันนั้นแล้วว่าอย่าเล่น roam เวลามาเล่นกับกูหาเรื่องให้กูด่าไอ้เหี้ย แม่ roam ยืนเป็น mage เลยสัตว์ไม่รู้เลยทำแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมีคนเข้ามีคนเข้า ไว้ ลิกหาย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 เฮียลิกหายลิกหายอยู่ในแอมไม่เฮ้ยลิกหายเดิน
ลิกตาย
อ๋อเหรอเออใช่ว่ะโทษทีโทษทีหลอนลิกและไอสัตว์
Destroyed a tower.
แปลคอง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 เดินน้ำหน่อยดิน้ำหน่อยดิเฮียน้ำหน่อยเดินเร็วๆหน่อยดิเฮียมึงใส่รูเลยวะพุ่มเฮียนี่ก็เช็คด้วยเดินว่างๆน่ะมึงอย่าเอาหน้าไปซุปมังกรทำแล้วไม่ได้ช่วยไอ้ต่องไปโซนไปโซนเรียกโซนไอ้เฮียโซนมึงเช็คให้หมดเดเช็คให้หมดเว้ยเวลามึงเดินนำเพื่อนน่ะมึงเช็คมึงเล่นโหลมเว้ยมึงเช็คให้หมด พอดังนั้นแหละนั่นเห็นแล้วว่ามี4ตัวดีอย่างนั้นคือดีอย่างนั้นคือเห็นว่ามี4ตัวแล้วคราวนี้ไงต่อคราวนี้ไงต่อลิกมาหากูนะ เดี๋ยวกูได้มงกุฎหน่อยไอ้สัตว์กูมีอันตินะกูมีอันตินะ เฮ้ยเหี้ยเกือบโดนดึง โอ้ย มียอนมียอน เออดี ข้างล่างไปยาวแล้วข้างล่างยาวแล้วข้างล่างยาวแล้วข้างล่างยาวแล้วต้อง warp ต้อง warp หลอนลิกเลยเฮียเฮียย้อนเดี๋ยวเจอกันไอสัตว์มาดูกันใครรูดแรงกว่ากันเดี๋ยวมึงได้รู้ ดึงแล้วดึงแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยดึงแล้ว มึงคิดว่ามึงถือไอสัตว์ผีเสื้อตัวเดียวไอสัตว์ผีเสื้อตัวเดียวมาดิ มาดิ ผีเสื้อตัวเดียวครึ่งหลอดไปดิ เนี่ยมึงก็เล่นแม่ตัวนี้แม่เห็นลิกเปล่าลิกเปล่ากูเห็นไอ้สัตว์เอาไปดิเอาไปดิ ต้องเช็คเองนะไอ้เวน อันนี้อันนี้ยกเปล่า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  เฮ้ยผีเสื้อขากลับครึ่งหลอด <laughs> ผีเสื้อขากลับครึ่งหลอดเอาไปแบบ เอ้ย ไม่มีล็อกไม่มีล็อกเหรอ
โอ้โหโดนยังก็โดน
อารัมล็อกอยู่ไหนอะอารัมอยู่ไหนอ๋ออารัมอยู่บ้านไอ้สัตว์ถอย มาดิมาดิ มาดิ มาดิ กูเติมเลือดด้วย ไอ้เหี้ยย้อนมานี่เลยว่ะ อยากชนะอย่าให้ต่องเล่นโลมนะใครก็ได้แบบแย่งมันทีนะครับมันสำคัญนะเว้ยต่องโลมกูแพ้ทุกรอบเลยเฮียกูต้องมาแพ้แบบ เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ตายไปว่าไอ้เหี้ยมาเนี่ย
You have defeated an enemy.
ซ้ายเนียนป้อมอยู่นะมีตัวเนียนป้อมนะครับ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally
ต๋องเช็คพุ่มต๋องจะเดินเข้าคีบได้ป่ะต๋องเนี่ยไอ้พุ่มเนี้ยพุ่มที่นาตายาเดินไปอ่ะมึงควรจะเช็คให้เพื่อนเว้ยมึงเป็นเฮียอะไรกับคีบมึงเป็นโลมมึงจะเข้าคีบทำไมกูขอร้องกูไม่อยากด่ามึง จะย้อน
An ally has been defeated.
แล้วก็ตายสัตว์เลย ไปเลย มึงเล่นโลมแล้วกูให้กูด่าทุกรอบเลยวะ
Shut down.
ตายไปดิสัตว์
Double kill.
ลิกเตอร์อีกแล้วลิกเตอร์อีกแล้วไอสัตว์ลิกเตอร์อีกแล้วลิกเตอร์อีกแล้ว มึงไม่เล่นไงวะตัวอย่างงี้ไอสัตว์
Bloodbath. Keep an eye on Slayer. An ally has been defeated.
โคตรวะไอสัตว์กูเบื่ออะไรวะเนี่ย ไอต่องโดนดึงต่องโดนดึงต่องโดนดึงต่องโดนรูดแน่ เฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะต่องโดนแล้วล็อกใครก็ได้ต่อง โอ้โหกดหนึ่งไม่ติด ไอสัตว์เฮ้ยสวยสวยสวยย้อนโดนจับ ยกไปดิเฮ้ยเรายกไม่ติดวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดยกไม่ติดเว้ยไอ้เหี้ยผมยกเนี่ยผมกดยกแล้วมันไม่ขึ้นผมเลยย้ายไปกด skill หนึ่งแทนแล้วค่อยยก เคลียร์ได้ป่ะเคลียร์ได้ป่ะเคลียร์ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เออสวยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เคลียร์ได้ป่ะเคลียร์ไม่ได้ก็ถอย อย่าตายนะเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วมีคนเกิดแล้ว
Has been destroyed.
เกิดแล้วแล้วไงแล้วไงต่อ แล้วไง ล็อกเพื่อไม่มีคนตามไอสัตว์เนี่ยมึงชอบแบบสันดานอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบ ต่องต้องดูเพื่อนหลังด้วยเว้ยต่องขอร้องอ่ะไม่ได้หาเรื่องด่านะเว้ยแบบมึงไวเลสไม่ได้ใกล้มึงเลยอะ ไม่บังกูด้วยนะเออไม่เป็นไรกูแบกมึงอยู่ไอสัตว์กลับบ้านเลยมึงอ่ะ ผมเล่นคิกซี่เพราะว่าผมอยากให้รู้ว่ามันแรงจริงทำไมไม่มีใครเล่นกันเล่นมวยทอกอะไรกันนักหนาต้องให้ต่องทำสวยๆช็อตหนึ่งอะได้อยู่
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
มีล้างปะไม่มีล้าง ยกสองหนึ่งกดออกดิเออตายสัตว์กูเนี่ยตาย
You have been defeated.
โอ้ยเหี้ย
Retreat!
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Defeat.
เบื่อว่ะ ผมแพ้กับมวยผมแพ้นาตาย่าหมดแล้ว แต่ว่านาตาย่าเกมนี้เล่นดี
Tonight is the
นี่ damage เรา180,000นะครับ กูด่าไอ้เหี้ยต่องแป๊บนึงไอ้ต่องมึงเปิดไมค์ดิมึงเปิดไมค์ดิสัตว์ถ้ามึงเล่น roam อีกนะมึงไปไกลๆส้นตีนกูเลยนะเมื่อกี้เขาเลือกวันเดอร์เขาจะ roam หรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่าเขาจะ roam พ่อ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะ roam แล้ววันนั้นกูด่ามึงไหมว่ามึงอย่าเล่น roam อีกกูด่ามึงไหมเออไม่รู้ว่า roam ถ้ามึงเลือกตัวอื่นไปคิวกอดยังไงมันก็ต้องย้ายไป roam เว้ยแล้วสุดท้ายกูต้องมานั่งโทษมึงว่าอะไรกูบอกแล้วว่ามึงอย่าเล่น roam มึงเล่นเหี้ยอะไรกูก็ชนะได้แต่มึงอย่าเล่น roam 2เกมล่าสุดแพ้หมดป่ะและนี่มันเพิ่งเกมที่3ของกูเองกูเปิดมาเนี่ยกี่เกม3เกมกูแพ้ไปแล้ว2กูแพ้กับมวยอ่ะกูมีนาตาย่าเกมได้แต่เขาเล่นดีมากถ้ามึงไป offlane ก็จบมึงเป็นคนที่เล่น roam ได้เหี้ยมากมึงกำลังภูมิใจการเล่น roam เพราะว่ามันตายยากกูต้องมานั่งด่ามึงหน้า stream เพราะกูก็พูดไปแล้วว่าอย่าเล่นอีกชิบหายไหม แล้วกูให้มึงเล่นอีกเกมเนี่ยมึงเล่น off แล้วชนะแล้วเป็นไงแล้วมึงจำไหมมึงก็ยังจะไม่จำอีกเปล่ากูเพิ่งพูดไปเมื่อวานซืนเองว่ามึงอย่าเล่น roam แล้ววันนั้นคิวกอดที่เล่นอีกเกมชนะไหม
ชนะครับ
เออชนะมึงอย่าเล่น roam มึงเล่น roam มึงเช็คพุ่มได้เหี้ยมากมึงจำไว้เลยล้างอะไรมึงก็ไม่ได้มันหายไปตัวหนึ่งเลยอ่ะมึงไปเล่นคิวกอดเล่นเหี้ยอะไรก็ได้ off มึงอย่าเล่น roam อ่ะกูอีกถ้ามึงเล่น roam อ่ะกูอีกนะกูเนี่ยจะเตะมึงกูก็เออให้เล่นให้เล่นกูเวลากูดับตัวกูไม่มีสมาธิการทำอะไรหรอกเว้ยกูจะนั่งคุยกับคนดูเอาเวลานี้มาอ่านคอมเมนต์คนดูมึงสิต้องทำต้องจำกูรู้มึงอยากเล่นกับกูใช่ไหมวันหนึ่งมันก็เล่นไม่กี่เกมมึงตั้งใจกับกูแบบไม่ให้กูด่าอีกแล้วมันก็ด่าเรื่องที่แบบไม่อยากจะด่าเลยเพราะว่าบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นเออคือเกมเนี้ยมันไม่ได้แบบเหี้ยอะไรหรอกนะบอกอะไรก็จำด้วยไหมกูก็ไม่ได้อยากแพ้ขนาดนั้นไปเล่นตำแหน่งอื่นก็ดีอยู่แล้วไป offlane ไป carry ไป mage มึงเล่นพวกตำแหน่งอย่างนี้ยังไม่เลวร้ายเท่า roam มึงเล่น roam ได้เลวร้ายที่สุดแล้วตอนนี้ใครบอกมึงเล่น roam ดีน่ะมากูจะไปด่าให้มึงเล่นตำแหน่งอื่นกูยังไม่บ่นเท่านี้เลยช่วงเนี้ยกูก็พูดครั้งที่แล้วกูก็พูดเหมือนเดิมเลยว่าเออต๋องไม่เล่น roam แล้วดีเออมันดีกว่านะกูก็พูดมึงเดินแบบมึงยังเป็นคนที่เดินมองหา creep อ่ะทั้งมึงคิดก่อนเพื่อนไม่ได้เลยต๋องเป็นคนที่คิดก่อนเพื่อนไม่ได้ว่าต๋องมึงเป็นคนที่ขาดจินตนาการอ่ะมึงรู้ตัวไหมมึงเลยไม่เหมาะกับ roam มึงต้องมีจินตนาการในการแบบว่าเฮ้ยจังหวะนี้เขาอาจจะอยู่พุ่มนี้แล้วเขาอาจจะมาฆ่าเพื่อนเราได้นะเขาเป็นลิกเตอร์เขาเป็นอะไรคือมึงไม่มีเลยมันเลยเล่นยิ่งเล่นยากกูสาเล่นคิกซี่เนี่ยกูโอ้โห ต้องไปเล่นอันอื่นอ่ะไม่ว่าเล่น roam โกรธตรงนี้แหละผมต้องมานั่งตั้งใจผมก็อยากคุยกับคนดู